ปี สองพันยี่สิบหก โลกแห่งเทคโนโลยีการเกษตรได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือจุดกำเนิดของความหรูหราในรูปแบบใหม่ Power Tiller Tractor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก วี ไอ พี Luxury Edition เครื่องจักรกลเกษตรที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่คือผลงานศิลปะที่สะท้อนพลังความงดงามและเทคโนโลยีระดับโลก เสียงไฟในโชว์รูมดังขึ้น แสงสีทองสะท้อนกับพื้นหินอ่อนสีขาวที่มันวาว ทุกการสะท้อนคือความสมบูรณ์แบบในระดับ Ultra เอช ดี แปด เค และที่ใจกลางของโชว์รูมนั้น คือเจ้าแห่งพลังแห่งยุคใหม่ Power Tiller สองพันยี่สิบหก ตัวเครื่องออกแบบอย่างพิถีพิถัน เส้นสายโค้งมนที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความสง่างาม วัสดุทั้งหมดผ่านการคัดสรรจากโลหะคุณภาพสูง พร้อมเคลือบเงาแบบ High Gloss Chrome ให้ความรู้สึกเหมือนมองกระจกสะท้อนอนาคต ทุกมุมทุกองศาถูกออกแบบให้มีมิติของความหรูหรา จากด้านหน้า ไฟเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์ แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องจักรเกษตรที่ทรงพลัง ระบบเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงประหยัดพลังงานและเสียงเงียบเป็นพิเศษ เมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นเส้นสายของเทคโนโลยีและศิลปะที่ผสานกัน ล้อขนาดใหญ่ออกแบบให้ยึดเกาะพื้นได้ดีเยี่ยม สามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่โคลน น้ำหรือพื้นแห้ง และยังมีระบบสมดุลอัตโนมัติ Auto Balance System ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่ลาดเอียง ด้านหลังของเครื่อง เต็มไปด้วยรายละเอียดของกลไกที่ซับซ้อนแต่สวยงาม ทุกชิ้นส่วนถูกขัดจนสะท้อนแสง วี ไอ พี Shining Light เหมือนเครื่องประดับที่มีชีวิต และเมื่อเครื่องยนต์เริ่มทำงาน เสียงเบาแต่ทรงพลัง เปรียบเหมือนจังหวะหัวใจของเทคโนโลยี กล้องเคลื่อนไปด้านบน เราจะเห็นดีไซน์แบบ top view ที่สมบูรณ์แบบ จากมุมนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังมองเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก ทุกเส้นสายสื่อถึงความเร็วความสมดุลและความแม่นยำ พื้นโชว์รูมสีขาวสะท้อนกับแสงไฟจนดูเหมือนภาพในฝัน Power Tiller สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จของชาวเกษตรยุคใหม่ ผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและความสะดวกสบาย ระบบพวงมาลัยและมือจับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ Ergonomic Design เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยล้า พร้อมแผงควบคุมดิจิทัลอัจฉริยะ Smart Digital Control Panel ที่สามารถตรวจสอบอุณหภูมิความเร็วและแรงดันน้ำมันได้แบบเรียลไทม์ ในโหมดทำงานจริง Power Tiller สองพันยี่สิบหก สามารถทำงานได้ทั้งไถพรวนดันดินตัดหญ้า หรือแม้แต่ลากอุปกรณ์เสริมได้อย่างสบาย ทุกระบบประมวลผลผ่านเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ที่วิเคราะห์แรงดันความเร็วและแรงหมุนในทุกวินาที และเมื่อคุณอยู่ในโชว์รูมนี้ เสียงดนตรีแบบ Luxury Cinematic ดังเบาๆ แสงไฟสะท้อนกับโลโก้ สองพันยี่สิบหก Power Tiller ที่ด้านหน้า เหมือนบอกว่า นี่คือผลงานแห่งอนาคต หากคุณมองจากมุม สี่สิบห้า องศา คุณจะเห็นรายละเอียดของเครื่องยนต์ ที่สะท้อนแสงไฟสีทองและเงินอย่างนุ่มนวล มันคือความงามของโลหะและเทคโนโลยี ที่ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวในงานดีไซน์ระดับโลก Power Tiller สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฝนแดดหรือฝุ่น ด้วยระบบกันสนิมแบบ Nano Protection Coating และเครื่องยนต์เทอร์โบไดรฟ์ที่ช่วยเพิ่มพลังได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยังคงใช้เชื้อเพลิงน้อยลง ในด้านเสียง เครื่องนี้เงียบจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เหมาะสำหรับทั้งฟาร์มขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และยังเหมาะกับงานสาธิตในงานแสดงเทคโนโลยีการเกษตรระดับนานาชาติ ภายในโชว์รูม วี ไอ พี นี้ ทุกอย่างถูกจัดอย่างลงตัว พื้นสีขาวที่สะท้อนเหมือนกระจก ไฟเลดที่กระทบกับตัวเครื่อง และกล้องที่จับทุกมุมในแบบ Ultra เอช ดี แปด เค ทุกภาพทุกเฟรม เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบทางสายตา นี่คือเครื่องที่ไม่ได้แค่ทำงาน แต่มันบ่งบอกตัวตนของผู้ใช้ ผู้ที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ผู้ที่เข้าใจว่าความหรูหราไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ แต่คือประสบการณ์ทั้งหมดที่สัมผัสได้ในทุกวินาที Power Tiller สองพันยี่สิบหก วี ไอ พี Edition คืออนาคตของการเกษตรที่รวมเอาความงาม ความแข็งแรงและเทคโนโลยี ไว้ในเครื่องเดียวอย่างสมบูรณ์แบบ เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาลงอ ไฟในโชว์รูมเริ่มส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง และในภาพสุดท้าย โลโก้ สองพันยี่สิบหก Power Tiller วี ไอ พี Luxury Showroom ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนหน้าจอด้วยเอฟเฟกต์ทองระยิบระยับ จบการนำเสนอ แต่เรื่องราวของอนาคต เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบหก โลกแห่งเทคโนโลยีการเกษตรได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และนี่คือจุดกำเนิดของความหรูหราในรูปแบบใหม่ Power Tiller Tractor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก วี ไอ พี Luxury Edition เครื่องจักรกลเกษตรที่ไม่ใช่แค่ เครื่องมือทำงาน แต่คือผลงานศิลปะที่สะท้อนพลังความงดงามและเทคโนโลยีระดับโลก เสียงไฟในโชว์รูมดังขึ้น แสงสีทองสะท้อนกับพื้นหินอ่อนสีขาวที่มันวาว ทุกการสะท้อนคือความสมบูรณ์แบบในระดับ Ultra เอช ดี แปด เค และที่ใจกลางของโชว์รูมนั้น คือเจ้าแห่งพลังแห่งยุคใหม่ Power Tiller สองพันยี่สิบหก ตัวเครื่องออกแบบอย่างพิถีพิถัน เส้นสายโค้งมนที่แสดงถึงความแข็งแกร่งและความสง่างาม วัสดุทั้งหมดผ่านการคัดสรรจากโลหะคุณภาพสูง พร้อมเคลือบเงาแบบ High Gloss Chrome ให้ความรู้สึกเหมือนมองกระจกสะท้อนอนาคต ทุกมุมทุกองศาถูกออกแบบให้มีมิติของความหรูหรา จากด้านหน้า ไฟเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตระดับซูเปอร์คาร์ แต่ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องจักรเกษตรที่ทรงพลัง ระบบเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดให้กำลังสูงประหยัดพลังงานและเสียงเงียบเป็นพิเศษ เมื่อมองจากด้านข้าง คุณจะเห็นเส้นสายของเทคโนโลยีและศิลปะที่ผสานกัน ล้อขนาดใหญ่ออกแบบให้ยึดเกาะพื้นได้ดีเยี่ยม สามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่โคลน น้ำหรือพื้นแห้ง และยังมีระบบสมดุลอัตโนมัติ Auto Balance System ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายแม้ในพื้นที่ลาดเอียง ด้านหลังของเครื่อง เต็มไปด้วยรายละเอียดของกลไกที่ซับซ้อนแต่สวยงาม ทุกชิ้นส่วนถูกขัดจนสะท้อนแสง วี ไอ พี Shining Light เหมือนเครื่องประดับที่มีชีวิต และเมื่อเครื่องยนต์เริ่มทำงาน เสียงเบาแต่ทรงพลัง เปรียบเหมือนจังหวะหัวใจของเทคโนโลยี กล้องเคลื่อนไปด้านบน เราจะเห็นดีไซน์แบบ top view ที่สมบูรณ์แบบ จากมุมนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังมองเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก ทุกเส้นสายสื่อถึงความเร็วความสมดุลและความแม่นยำ พื้นโชว์รูมสีขาวสะท้อนกับแสงไฟจนดูเหมือนภาพในฝัน Power Tiller สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จของชาวเกษตรยุคใหม่ ผู้ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและความสะดวกสบาย ระบบพวงมาลัยและมือจับถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ Ergonomic Design เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยล้า พร้อมแผงควบคุมดิจิทัลอัจฉริยะ Smart Digital Control Panel